สวัสดีครับยินดีช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ อ่าเห็นเป็น Blaster Blade กับแกนสล็อตก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะมันเป็นกล่อง หกสิบเก้า บาทบวกกับ vbt ศูนย์ห้า นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น deck ที่คุณพ่อคิดว่ามันเป็น deck ที่ประหยัดที่สุดในตอนนี้แล้วของ Royal Paladin นะ ก็ หกสิบเก้า บาท สอง กล่องกับ vbt ศูนย์ห้า Royal Paladin อย่างเดียวก็บอกเขาซื้อแยก clan ก็ได้ หรืออยากสุ่มหลังกล่องอยากได้นารุคามิด้วยก็ซื้อ อ่า vbt ศูนย์ห้าขีดหนึ่งไปเลย สี่ กล่องก็ได้นะครับ ก็ อย่างที่เห็นว่ามันจะเป็นแค่สองกล่อง เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีหลาย ๆ ตัวที่คุณพ่อใช้ เพราะฉะนั้น คุณพ่อจะใช้ promo ที่อยู่ในนี้มาเล่นแทน ซึ่งค่อนข้างคุ้มมาก ๆ ก็ อ่าคุณพ่อจะมีตัวเลือกตัวแถมให้ละกันว่า ถ้ามีอะไรยังไงก็เปลี่ยนแปลงกันได้ตามปกตินะครับ มาเริ่มกันเลยเนอะเดี๋ยวมันจะยาวนะคลิปไม่อยากคลิปมันยาวมาก ตัวเริ่มก็จะใช้เป็นอะไรก็ได้ จะใช้เป็นกรามหรือจะใช้เป็น อ่า ตัวเริ่มใหม่ก็ได้แล้วแต่นะก็เลยทับจั่วเหมือนกันหมดนะครับ เล่นเป็นสายกันสล็อตบัตเตอร์นะครับ เพราะว่า ถ้าเล่นเป็นกันสล็อตเนี่ย มันจะหาของน้อย ถ้าคุณอยากจะเล่นอันเฟดอะคือคุณต้องไปหาทั้ง ราชาอัศวินอันเฟดอ่ามูนาแซงจูรี่อันเฟดอีก แล้วก็ต้องไปหาตัวเล่นของมันอีกค่อนข้างจะเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยตัดสินใจว่าเล่นเป็นสายกันสล็อตบัตเตอร์นั่นแหละง่ายสุดนะของก็ใช้น้อยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปเล่นอันไม้ไปเล่นมาเจสไปเล่นสายอื่นๆของ Royal แทนแล้วก็สายอันเฟดอะมันไม่มีของซับเพิ่มแล้วอะก็เลยคุณพ่อคิดว่าเล่นในเล่นกันสล็อตไปเลยเก็บของน้อยกว่าเก่งกว่านะครับ เป็นเกียร์สามมี force ยืนหนึ่งหมื่นสามพันนะครับ continue ในช่อง Vanguard Blaster Blade ทั้งหมดในช่อง van และช่อง rear ของเราจะบวกหมื่นอีก skill หนึ่งใน turn เรานะครับ ถ้า Vanguard คู่แข่งเป็นเกียร์สามหรือสูงกว่า Blaster Blade แถวอ่า Blaster Blade ได้บอกว่า อ่า circle แถวหน้าที่มี Blaster Blade อยู่จะกลายเป็นช่อง van นะครับ ก็เป็น Blaster Blade สามารถเช็คไดได้นั่นเองก็ ทำให้การ์ดมันเล่นง่าย deck มันเล่นง่ายมาก ตัวรองคุณพ่อยังใช้เป็น อ่า Unfed Early ตอนที่เขาให้มานะครับ เพราะว่า ก็จะไปเล่นลูกเล่นเดิมเดียวกับอ่า deck profile เก่าที่ทำไว้ก็จะเป็นการ ride ride phase ครับ ride ทับ Blaster Blade ก็จะเท่ากับว่า Blaster Blade เป็นช่อง van มันก็จะกด skill ได้ตามระเบียบนะ ก็รายละเอียดไปคุณพ่ออธิบายแบบละเอียดสุดๆแล้วใน deck profile ใน deck profile เก่าไอ้แกนสล็อตนะ ถ้ายังสงสัยคุณพ่อแนะนำว่า ไปดูในนั้นอีกทีหนึ่งดีกว่านะ เพราะว่าอธิบายใหม่มันก็เดี๋ยวพูดผิดอะไรไปแล้วเดี๋ยวมันจะงงนะ ไปดูอันนั้นดีกว่า อธิบายชัดเจนสุดๆแล้วนะครับ ก็จะเป็น Unfed Early สามใบ อ่าเกรดสามมี force ยืนหนึ่งหมื่นสามพันเหมือนกันนะครับ auto Vanguard เมื่อลงสนาม ก็คือเข้าช่อง van นั่นแหละ counter blast หนึ่ง call Blaster Blade จาก soul หรือจากมือหนึ่งใบ ลงช่อง rear Blaster Blade จะบวกหมื่นแล้วก็ได้จั่วคืนหนึ่งนะครับ อ่าเนื่องจากว่า deck เนี้ยไม่มีพวก promo ไม่มีพวกเกรดสี่นะ ก็ใส่ตัวนี้มาแทนนะครับ เป็นปราดแห่งพลังไบลอสนะครับ ก็ vanguard rear guard เมื่อ rear guard ไปอื่นลงสนามตัวมันจะบวก สามพัน ก็จะเป็นตัวที่เอามายืนข้างนี้ก็ได้ แล้วก็ข้างนี้เป็นบัตเตอร์เบดข้างแล้วก็ลงตูด มันก็จะมีอยู่ลงมามาทักประมาณ สามใบ สี่ใบ สี่ สามสิบสอง ถ้าลงได้ สี่ใบก็จะบวกไป หมื่นสองพัน และเก่งมากเลยนะ ตีอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ไม่ต้องมี force แล้วก็รอรับ trigger จาก van รับ trigger จากบัตเตอร์เบดก็ได้นะครับ อีก skill active rear guard นะครับ ถ้า damage zone ของเรามีมากกว่าคู่แข่ง soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบจั่วสองก็เป็น skill active ง่ายๆ ใส่ไว้ใบหนึ่งนะครับเผื่อได้ใช้ อ่าพระเอกของเรานะครับ สิ่งที่ทำให้ต้องซื้อ ซี ดี สองกล่องนะครับ ก็จะเป็น Blaster Blade สี่ใบนะครับ เป็นเกรดสองพลัง หมื่น shield ห้าพัน skill continue ช่อง vanguard นะครับ ถ้าเรามี rear สี่ใบหรือมากกว่า ไม่ใช่เออมี rear สี่ใบหรือมากกว่า ตัวมันจะบวก cri อีก skill หนึ่ง vanguard rear guard นะครับ เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งยิงแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบใช้ง่ายสุดๆ แล้วก็เป็นตัวลูกเล่นหลักเพราะว่าเอามา combo กับแกนสล็อตนั่นเองโอ้ย อันนี้ก็จะเป็นตัวยืนซ้ายอีกตัวหนึ่งสมมติบัตเตอร์เบดเรายืนขวาแล้วแกนสล็อตบัตเตอร์เบดข้างนี้จะเป็นใครคุณพ่อก็แนะนำว่าเป็นคนนี้นะ คุณพ่อค่อนข้างชอบอย่างที่เห็นเห็นกันอย่างที่รู้ๆกันว่าใส่นานมากนะครับ เล่นกันยาวๆนะครับ เพราะว่า deck นี้ใช้ soul น้อยด้วย ก็เลยยิ่งง่ายเลยนะฮะ ก็จะเป็นเซลดิโอล่าสามใบนะครับ เป็นเกรดสองพลังหมื่น shield ห้าพัน auto rear guard once per turn นะครับ เมื่อบัตเตอร์เบดลงสนามใน turn เรา soul blast หนึ่งตัวมันบวกหมื่น step มันก็จะเป็น call เซลดิโอล่าก่อน แล้วก็ค่อย call บัตเตอร์เบดบัตเตอร์เบดอาจจะเป็นแกนสล็อตตรงกลางแล้วบัตเตอร์เบดนี้เป็นช่อง van แล้วก็ตามยังไงก็ตาม soul blast หนึ่งบวกหมื่นง่ายๆเลยก็บัตเตอร์แกนสล็อตตีบัตเตอร์เบดตี trigger ลงข้างนี้มันจะออกที่สตาร์ทที่สองหมื่นถึงสามหมื่นถึงสี่หมื่นก็ค่อนข้างจะเป็นตัวที่เล่นง่ายและ support กับบัตเตอร์เบดแบบสุดๆ สุดริมทิมประตูนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่แย่นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นสล็อตเดียวกันกับอ่าเบนีเวียกับเค เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเบนีเวียไม่มีเคก็ใส่ตัวนี้ไปแทนนะครับ เพราะว่ามันต้องไปหาของเก่านะเบนีเวียกับเคอ่ะอืมคุณพ่อใส่กอร์ดอนไว้สี่ใบนะครับ ก็จะเป็นตัว sup บัตเตอร์เบดแบบสุดๆ เพราะว่ามันออกมาในกล่องนี้กล่อง vbt ศูนย์ ห้า ด้วยทำให้มันยิ่งเล่นง่ายในบัตเตอร์เบดมันยิ่ง buff พลังขึ้นไปเยอะนะครับ อ่า เป็นเกรดสองพลังหมื่น shield ห้าพัน continue ในช่อง rear guard ใน turn เราบัตเตอร์เบดในช่อง van และช่อง rear ทุกใบจะบวกตัวละห้าพันแล้วก็ถ้ามันต่อตูดบัตเตอร์เบดอยู่สามารถ boost ได้ด้วย ตัว sup บัตเตอร์เบดแบบสุดๆ นั่นเอง ที่มันเหลือเพราะว่าไม่ได้ใส่เกรดสี่อย่างที่บอกนะครับ คุณพ่อก็เลยเพิ่มเกรดสามเอ้ยเกรดเอ้ยเกรดสองมาอีกสองตัวเป็น Loading Angel นะครับ ก็เอามาช่วยจั่วนะครับ พลัง เก้าพัน shield ห้าพันอ่า auto rear guard เมื่อจบ turn เราถ้าเรามี unit ห้าใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งเอามันยัด soul จั่วสองเอาไว้เจอกับพวกนารุเจอกับพวก clan ยิงอย่างคังเงโร่อะไรพวกนี้ก็ ตีเสร็จแล้วก็ยัด soul ไป เพราะว่ายังไงบัตเตอร์เบดมันยืนอยู่แล้ว แล้วก็เอานี่ยัด soul ไปจั่วสองขึ้นมา เผื่อเขาไปตีบัตเตอร์เบดก็ช่างเขานะฮะ โกโมลิสใส่ไว้สองใบนะ จริงๆอยากใส่สามใบ แต่ว่ามีเหตุผลนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ไว้สองใบก่อนละกันในตอนนี้นะ อ่า พลัง พลังหนึ่ง อ่า พลังแปดพัน shield หมื่น auto rear guard ไม่ลงสนาม เอาการ์ดเกรดสองจาก drop zone หนึ่งใบไปไว้บนสุดหรือล่างสุดของกอง ตัวมันจะบวกหมื่นใช้ง่ายๆและเก่งมากๆนะครับ เอามาเก็บบัตเตอร์เบดนะ อ่า plus enchanter เอามา soul charge หงาย dam ก็เป็นเกรดหนึ่งพลัง เจ็ดพัน shield หมื่น auto rear guard เป็น turn นะครับ เมื่อบัตเตอร์เบดลงสนามได้ soul charge หนึ่งแต่ว่าแล้วก็ถ้าเราไม่มี dam หงายเลยจะได้หงาย dam หนึ่งแถมด้วยนะฮะ ใส่ อืมคริสตัลไว้สี่ใบนะครับ ก็พลังแปดพัน shield หมื่น auto rear guard ไม่ลงสนาม ถ้า vanguard เราเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า counter blast หนึ่งเอาบัตเตอร์เบดหนึ่งใบขึ้นมือจากกอง หาของเหมือนกัน นี่คือสาเหตุที่ทำให้ deck นี้มันใส่ อ่าเขาเรียกว่าใส่ของได้เกรดหนึ่งได้น้อยนะครับ เพราะว่าติด พี จี ไว้สี่ใบนะ เป็นทำให้ที่มันลดลงก็แนะนำว่าใส่ พี จี ใหม่ไปเลย ไม่ต้องใส่ พี จี ที่อยู่ใน ซี ดี และถ้าถ้าซื้อ วี บี ที ศูนย์ห้า มานะครับ เพราะว่าเมื่อเข้าช่อง van สามารถจั่วหนึ่งและทิ้งมือหนึ่งได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่ซื้อ บี ซี บี อาร์ วี บี ที ศูนย์ห้า เพราะว่าในกล่องนี้มันจะมีคลีอีกแบบหนึ่งก็สามารถทำให้เราใส่เป็น สิบสอง คลีได้นั่นเอง แต่ว่าคุณพ่อก็ยังแนะนำว่าใส่เป็น แปด คลีสี่ดอนะครับ เพื่อความเล่นง่ายนะ ไม่งั้นมือมันบางเกินไปหน่อยนะ ก็เล่นง่ายก็แปดคลีสี่ดอไม่ต้องคิดเยอะ อืมอ่ะ ง่ายๆนะครับ ก็แล้วก็มีหลายๆคนถามว่านอกจากถ้านอกจากเนี้ยแล้วจะแนะนำว่าให้ให้ซื้ออะไรอีกแบบซื้อ วี บี ที ศูนย์ห้า มาแล้วอยากได้เพิ่มอยากได้ของซับเพิ่มอีก คุณพ่อแนะนำว่าให้ไปซื้อ Draw พี จี จาก My Turn นะครับ ของ Royal Paladin สี่ใบเก้าสิบ บาท เป็น Full Art นะ เป็น Foil Full Art ใส่แทนดอไปเลยใส่อันเนี้ยเหลือหนึ่งใบก็ได้ หรือจะใส่คีแปดดอ พี จี สี่เหมือนเดิมก็ได้แล้วแต่นะครับ เพราะว่า deck นี้มันได้เช็คได้เยอะอยู่แล้วนะ ก็ถ้าถ้าคุณไปซื้อดอ พี จี มาแล้ว คุณคุณก็ต้องเอาดออ่าคุณก็ต้องคุณก็ต้องเอา พี จี เกตหนึ่งออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นที่มันจะว่างไปสี่ใบ คุณพ่อก็เลยจะแนะนำไปทีเดียวเลยละกัน ที่สี่ใบเนี่ย มันจะมีสองตัวเลือกก็คือ ใส่เป็น ไอ้เจ้าโกโมลิสสี่ใบ แล้วก็ใส่เป็นไลแอนสองใบ หรือถ้าคุณคิดว่าคุณเล่น อ่า อยากจะจั่วเพิ่มหรืออยากจะอะไรก็ตาม อาจจะใส่เป็นไลแอนสามโกโมลิสสามก็ได้ ก็ใน deck สองแล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งใบ แต่ถ้าคุณพ่อชอบนะ คุณพ่อจะชอบเป็นไลแอนสองแล้วก็กโมลิสสามนะ เอ้ยโกโมลิสสี่นะ เพราะว่าโกโมลิสมันสามารถเก็บบัตเตอร์เบดจากหลุมไปไว้ใต้กองได้ แล้วค่อยเอาทริทัสมาเรียกบัตเตอร์เบดกลับมาอีกทีหนึ่งได้ไง ก็จะเป็น combo ที่ดีเพราะว่าไลแอนอ่ะคุณพ่อเอามาแค่ เข้าช่อง guard soul blast แล้วก็จั่วมือทิ้งมือหนึ่งใบนั่นเองนะ ก็จะไปเปลี่ยนมือง่ายๆหนึ่งตัว ก็อันนี้จะแล้วแต่นะ ก็ ถ้าคุณพ่อแนะนำคุณพ่อก็จะเอาไอ้นี่ออกสี่อ่า พี จี ใส่ดอ พี จี แทนแล้วเอา พี จี นี่ออกแล้วก็ใส่สี่ใบนี้แทนนะครับอ่ะ วิธีเล่นของ deck เป็น deck บัตเตอร์เลยก็คือวิธีเล่น เล่นแทบจะเหมือนกันกับ deck ปกติ deck full ที่เคยจัดมาแล้วเลยนะก็ อืม ขึ้น van ก็เกรดหนึ่งก็จะขึ้นอะไรก็ได้จะขึ้นเป็นไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะก็อ่ะทริทัสก็ได้ บัตแล้วก็จั่วขึ้นสอง ขึ้นสองก็เหมือนเดิม deck นี้พยายามอยากให้เก็บบัตเตอร์เบดเอาไว้บนมือนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เป็นบัตเตอร์เบดนะและเป็นกอร์ดอนแทนก็ได้สมมติอ่ะก็ตีไปธรรมดาไม่มีอะไรเยอะ ขึ้นสาม อืม ขึ้นสามก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นกันสล็อตซึ่ง deck นี้ก็จะมีอีกลูกเล่นหนึ่งก็คือเป็น deck ที่สามารถเล่นในทั้ง force หนึ่งและ force สองนะครับตามที่เขาให้มาเลย ถ้าเล่น force หนึ่งคุณพ่อก็แนะนำว่าเอา force แรกอะให้ van ไปเลย อ่ะ อืม van ไม่งั้นกันสล็อตไม่มี skill อะไรเลยแถมตีแค่หนึ่งหมื่นสามพันถ้าไม่ได้ต่อตูดด้วย เบาเกินไปทำให้ฝั่งตรงข้ามกัดง่ายหรืออาจจะปล่อยง่ายๆนะฮะ แต่ถ้าคุณเล่น force สองคุณพ่อก็ค่อนข้างจะแนะนำว่าเอา force ลงข้างนะครับข้างที่มีบัตเตอร์เบดอยู่ อ่ะอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ combo อีก combo ที่ทำให้ดูไปแล้วนะก็ ลงเซลดิโอล่า แล้วก็ลงบัตเบด ปุ๊บเซลดิโอล่าเห็นบัตเตอร์เบดลงมานะครับทอโซ่หนึ่งบวกหนึ่งหมื่น บัตเตอร์เบดกันสล็อตให้หนึ่งหมื่นอยู่แล้วในเธอเออ ใน แล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเกียรติสามบัตเตอร์เบดเป็น van ด้วยนะครับก็เนี่ยเล่นอยู่แค่นี้แล้วก็ ต่อตูดบัตเตอร์เบดก็จะเป็นกอร์ดอนมาต่อตูด ถ้ามีกอร์ดอนก็กอร์ดอนมาต่อแค่นี้ แล้วก็อ่า ไอตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าจะได้ตัวไหนมานะครับ ก็ถ้าตัวนี้มาก็พยก็ลง unit ให้เต็มไป อาจจะลงทิทัสมาหาบัตเตอร์เบดใบหนึ่งแล้วก็ลงตัวนี้มาก็ได้อย่างนี้ก็ได้ เนี่ยไอตัวนี้ก็จะแล้วแต่ว่า ว่ามีตัวไหนขึ้นก็จะเป็นตัวยืนข้างตัวยืนข้างก็จะมีอยู่สามตัว ตัวยืนข้างที่คุณพ่อค่อนข้างแนะนำก็จะมีอยู่สามตัวนี้นะ เป็นยืนข้างที่ใช้ง่ายๆก็เนี่ย เพิ่มพลังได้มือแล้วก็เพิ่มพลังเหมือนกัน ใช้ง่ายทั้งสามตัวนะฮะ ก็ step ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ลงก่อน ถ้าลงสมมติลงตัวนี้ใช่ไหม อ่ะ force ข้างนี้ ตัวนี้ลงก่อนก็ลงบัตเตอร์เบดมายิง หรือให้คุ้มจริงๆก็คือต้องลงแบบนี้ อืม บัตเตอร์เบดมาได้ soul charge หนึ่ง อ่า เทคนิคนะครับ อ่า สมมุติว่ามีมี dam หงายอยู่สักใบเดียวอย่างนี้ ลงตัวนี้มาก่อนใช่ไหม ลงบัตเตอร์เบดครับ skill auto เกิดพร้อมกัน มี dam หงาย dam เดียว คุณพ่อแนะนำว่าให้กด skill ของบัตเตอร์เบดก่อน counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง ยิงคู่แข่งหนึ่งใบครับ skill ของตัวนี้กลับมา soul charge หนึ่ง ไม่มี dam หงายได้หงาย dam หนึ่ง ตัวนี้เห็นลงมาสองตัวแล้ว บวกไป อ่าหกพัน อืม อาจจะลงกอดอนมาอีกตัวหนึ่งก็ได้ บวกไปอีกสาม บัตเตอร์เบดบวกหมื่นอยู่แล้วอ่ะ แล้วข้างนี้อาจจะ อ่ะสมมติอ่ะมีมี dam เหลืออาจจะเราที่ทัชมาลงแล้วบัต counter blast หนึ่งหาบัตเตอร์เบดขึ้นมือก็ได้ บวกไปอีกสามพัน หมื่นสองบวก boost อีกแปดพันด้วยเก่งมากเลยนะ แล้วก็แกนสล็อตตี อย่างที่เห็นนะแกนสล็อตไม่มี skill อะไรเลย ก็จะตีอยู่ที่ สองหมื่น ก็ก็ยังดี ก็ยังดี ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็บัตเตอร์เบดตี บัตเตอร์เบดได้จากแกนสล็อตมาหมื่นหนึ่งแล้วก็ได้จากกอดอนมาอีกห้าพันเป็นหมื่นห้า หมื่นห้าสองหมื่นห้าสามหมื่นห้าหนึ่งไดสองคีอ่ะ หนึ่งไดสามคีเพราะว่ามี rear อยู่สี่ใบ บวกหนึ่งคีแล้วก็ force สองบวกอีกหนึ่งคี สามคี สามห้า แรงมากเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็น force หนึ่งก็จะตีอยู่สองคีแต่ว่าสี่หมื่นห้าก็จะแล้วแต่ว่าลูกเล่นวิธีเล่นเจอ deck แบบไหนเจอฝั่งตรงข้ามมือแตกตั้งแต่แรกแห่มาจนไม่มีมือกาดอะไรหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะก็ อยู่ที่ ประสบการณ์อยู่ที่วิธีเล่นละกันนะครับ ก็ deck profile มันเป็นมันมันเป็นสั้นๆหน่อยนะ ก็ หลายๆอย่างอย่างรายละเอียดของแกนสล็อตที่ที่ combo กับบัตเตอร์เบลด combo กับ ไอ้เจ้า เอ่อ เออร์ลี่ก็คุณพ่อพูดรายละเอียดไปหมดแล้วใน ในคลิปเก่าแนะนำว่าให้ไปย้อนดูนะ หรือถ้าไม่ลืมคุณพ่อจะแปะไว้ที่ ที่ท้ายคลิปนะครับอ่ะ ลูกเล่นก็จะประมาณนี้ซื้อแค่สองชุดเก่งมาก เออมันจะด้อยกว่า จะบอกว่ามันด้อยกว่าไอ้ deck ที่ใส่เบดีเบเคไหมคุณพ่อบอกว่าไม่ไม่มาก ด้อยกว่านิดเดียว เพราะว่าเซลดิโอล่าบวกหมื่นเซลดิโอล่ายังไงก็ตีอยู่สองหมื่นอยู่แล้ว ถ้ามีบัตเตอร์เบดลงมาแล้วมันเห็น ต่ออีกแปดพันเป็นสองแปดตีพอๆกับเบดีวีกับเคแต่มันจะเสียตรงที่มันจะไม่ได้ call ฟรีไม่ได้มือฟรีหนึ่งใบอะไรพวกเนี้ยก็ เป็นจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆแลกมาด้วยพลังจะเอาพลังหรือจะเอามือก็ประมาณนี้ละกันก็ ที่อยากให้เสริมเพื่อความ full ก็จะมีแค่ดอ พี จี ที่อยาก recommend มากๆว่าอยากให้หา หลังจากหลังจากนั้นมาก็จะไปหาพวกอะไรเบดีเวียกับเคก็ได้ แล้วก็ไปหาเอ็กคาริเพจแค่เนี้ยก็พอแล้ว ก็จะเหมือนกับ deck ที่คุณพ่อจัดในในอ่า ซี พี เอ้ยอ่าใน ซี พี ศูนย์ห้า เลยนะ ก็ลองดูอีกทีนึงก็ได้ว่าอ่ะเราเล่นประมาณนี้จนแบบเอ้ยพอแล้วแล้วอยากจะปรับ deck โม deck เพิ่มจะทำยังไงดีก็ไปดูใน ซี พี ศูนย์ห้า ที่คุณพ่อจะแปะไว้ท้าย deck ไอ้ท้ายคลิปนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม ไปแล้วนะ สวัสดีครับ